สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายร่มเกล้า สุขรุ่งเรือง เลขที่เก้า ป ห้าทับสอง วันนี้ผมจะมาอ่านอาขยาน เรื่องวิชาเหมือนสินค้า วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้าเป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธา แขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยาง สองสองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไป อัญญาศัยเป็น ระเบียง สติเป็นหางเสือ ถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่าให้เอียง ตัดและเลี้ยงข้ามคงคา ปัญญาเป็นกองแก้ว ส่องดูแถวแนวหินผา เจ้าจงเอาหูตาเป็นลาตะ ฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้า จะทำลายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคม ยิงระดมให้จมไป จึงจะได้สินค้ามาคือวิชา อันพิสมัย จงมั่นมั่นหมายใจ อย่าได้คลานการวิชา ขอบคุณครับ